สวัสดีครับแฟนๆของ BG Sport นะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสด ฟุตบอลกระชับมิตร FC Series สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้เราไปกันที่ Mercedes-Benz Stadium นะครับที่แอตแลนตาวันนี้จะเป็นเกมระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับดวลกับทีมดังจากเม็กซิโกอย่าง ClubAmerica วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายผู้ชมอยู่กับเจ๊ดำสุชัยนุมานะครับแล้วก็แบงค์ฟุตบอลเจอร์นี่จิริยุสิงหพานิชครับ เอ
นะครับ
อ
เอาละครับทั้งสองทีมครับลงสู่สนามแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในชื่อของ FC Series นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือว่าการอุ่นเครื่องในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง
อืม
มีคนถามว่าอันนี้เทปใช่ไหมครับใช่ครับ
<laughs> เอาที่พี่สะดวกอ่ะ
ครับผม
เอาฮะใกล้จะคิกออฟแล้วครับ
ครับ
เราจะไม่ใช้คำว่าเริ่ม battle นะ เพราะเราไม่ชอบคุณเจวรปัตรอืมเอาแล้วเริ่มเขี่ยบอลนะเนี่ยก็พูดได้เริ่มเขี่ยบอลก็พูดได้ไม่เห็นต้องเริ่ม
อืม ครับ
battle ตรงไหนเลยนะ บอลยังอยู่ครับเก็บได้โรเมโอลาเวีย ลาเวียพาขึ้นมาแล้วมองข้างในยังไปโอ้โหแล้วล้มลงมาผู้ตัดสินจุดโทษเลยครับโอ้โหนาทีแรกครับ โอ้โหแล้วนี่ครับ
จังหวะพาขึ้นมาของของราเวียโอ้โหแล้วเข้ามานี่
สัญญาณมา เป็นกุนกูยิงลูกนี้กลางประตูเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับเชลซีออกนำ ClubAmerica ไปแล้ว ก็อยู่ที่วิจารณจักรยานของผู้ตัดสินแล้วฮะ
อ่าวิจารณญาณนะ
ฮะ เอาให้ก็ต้องเป็นจุดโทษไปครับแล้วโอ้โหดูครับยิงตรงกลางเลยครับเป็นคุณครู วัดดวงกับหลุยส์มาลากอนครับแล้วทำได้ครับจริงๆครับอาครับลาเวียให้ช่องนี้สวยครับ ดิวส์บิรีฮอลให้แล้วมากิวโอ้โหด้วยซ้ายมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ตัดมาอีกทีนึงดอสซันโตสออกขวาไป เดโรซันมีอ้อมหลังไปครับไม่ให้ตัดเข้าในแล้วสายปั่นลูกนี้โอ้โหซานเชส
อู้
super save เลยครับโรเบิร์ตซานเชสลูกนี้ พอจ่ายไม่แม่นเนี่ยเจอสวนแล้วครับไปครับทางซ้ายครับราฮิมสเตอร์ลิง โอ้โหเร็วจีมาเลยครับ สามสาม ครับมาร์กิวขออยู่ราฮิมราฮิมคืนมาแปรลูกที่ข้ามคานครับโอ้โหมันเป็นขวาครับดิวส์บิรีฮอล
โอ้โห ทั้งทั้งที่ก็เพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบสี่ปีนะครับ
ใช่ฮะเอาครับตัดได้ครั้งหนึ่งดิวส์บิรีฮอลสายยิงโอ้โหนี่ครับบอกขวาข้ามคานลองซ้ายออกข้างอีกครับโอ้โหข้างเสาครับ
นี่ฮะ
มาถึงราฮีมอีกครั้งหนึ่งดวลกันกับอิสราเอลเรเยสให้ขึ้นหน้ามาดิวส์บิรีฮอลเปิดมาแล้วได้มงมากิวแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ สองศูนย์ ครับโอ้โห
สอดมามงเสาแรกครับ แล้วนี่ฮะเน้นทิศทางแต่ว่า บอลเนี่ยถ้าเคลียร์ดีๆก็อาจจะออกได้นะครับแต่ว่าโชคไม่ดีด้วยครับ
โอ้แล้วประเด็นคือมาร์กิวมงเนี่ยบอลยังไม่ข้ามเส้นนะคนที่เตะเข้าไปคือเจ้าเก่าฮะ CONTENT พาทัวร์สนามบอลใช่ไหมฮะ
อืม
อุ้ยดูตรงนี้ก่อนครับโนนี่โนนี่ซ้ายโอ้โหโค้งไม่พอครับแม่ ให้ช่องนี้ไปครับกุสโตจากซ้ายมาขวาแล้วเปิดตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับเดียวเดียวเอ็นคุณคูหักมาแล้วแปรลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ โอ้โห
ครับ
แต่ถึงตรงนี้ก็ยังถือว่าฟอร์มใช้ได้นะ อ่าครับโนนี่ไปเลยครับโอ้โหหลุดมาโนนี่โนนี่คืนแล้วล้มยิงลูกนี้ครับโอ้โหติดเซฟซ้ำอีกทีเรียบร้อยไปโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหกุสโต แม่บอกว่าที่สุดท้ายตัวมันน้อยไปหน่อยครับเนี่ยครับดิโรซันให้มา เรเยส อิสราเอลเรเยสให้มาอ้าวสวยครับดิโรซัน ดิโรซันสายสายยิงเอแล้วโอ้โหชนคานี่ครับ
นี่ครับ
เมื่อสักครู่ทำสวยครับดวลอีกครั้งหนึ่งกับกาเดรอน โนนี่โนนี่ยึกยักอยู่แล้วยังไงคือหลังมาเอ็นกุนคูยิงเลยครับปัดทิ้งได้มาละก้อนเป็นเตะมุมอีกทีหนึ่ง
เชลซี
อ่ะก็ จบครึ่งเวลาแรกครับที่ Mercedes-Benz Stadium ครับแอตแลนตาจอร์เจียนะครับก็เป็นเชลซีครับขึ้นนำ ClubAmerica สองประตูต่อศูนย์ครับจากจุดโทษของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูนาทีที่สามนะครับ แล้วอีกประตูหนึ่งเป็นมาร์คกิวครับที่ทำได้นาทียี่สิบเอ็ดนะครับเชลซีสอง ClubAmerica ศูนย์นะครับ ให้มาทางขวาเลยครับ โอ้โหเข้าช้าแล้วนี่ครับเอสปิโนซาเปิดมาแล้วจับจับแล้วคืนคืนแล้วยิงลูกนี้ฉลับโอ้โหออกหลังเป็นเตะมุมเท่านั้นครับ ราฮีมยึกยักอยู่แล้วจะไปเอาผ่านได้ด้วยครับเอาครับราฮีมราฮีมเปิดมาดีส้นแล้วแปะลูกนี้ติดมือโอ้โหลาวเบียครับ
มีโอกาสปะทะสูงครับ
สวยมากครับเอาครับโบรย่าโบรย่ายิงด้วยขวาฉลับปัดทิ้งได้โกต้าโอ้โหสามสิบเจ็ดปี สปริงข้อเท้ายังดีอยู่เลยครับความต่อเนื่องความเข้าอกเข้าใจก็หายไปเลยครับโอ้สวยครับช่องนี้มาครับโนนี่โนนี่ให้เลยแล้วหลุดเดียวมาโบรย่าโบรย่าแปะลูกเดียวโอ้โห ยิงออกไปเฉยเลยครับอาร์มันโดโบรย่า
โอ้โหลูกนี้ครับ
คนนี้ก็ยังอยู่นะเอ็นคุณครูนะ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวครับแล้วสไตล์การเล่นเขาเป็นแบบนี้สไตล์การเล่นเขาเป็นเขาเป็นแบบนี้เรียกเรียกจุดโทษได้ไหมเรียบร้อยครับเป็นจุดโทษของเชลซีครับ โอ้โห ไม่ยอมเปลี่ยนออกเพราะแบบนี้เลยครับอันตรายทุกฝีก้าวครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู
โอ้โหแล้วเนี่ยครับ
ดวลกับ โรดาโฟโกตาสามสิบเจ็ดขวบหลอกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเหลือๆเลยครับ นี่ครับแม่ส่งสัญญาณ
ทีหนึ่งครับเรียกจุดโทษให้แล้วโนนี่ยิงไปโอ้โห พอมาดูจังหวะยิงจริงๆนี่เกือบ เกือบไปถูกทางเหมือนกันนะครับดูครับ
อืมแต่ถ้าลูกนี้ถ้าเซฟได้ก็ต้องยิงใหม่เลยครับออกไปนอกเส้นที่สองเท้าแล้วครับโกต้า ขึ้นมาที่ฟีดาวโก้ให้บอลค่าสวยมากแล้วสายเปิดมาฉลับยังไงแล้วยิงที่ติดบล็อกได้ทีเบาเดดปั่นลูกนี้ก็หม่งทิ้งไปได้โอ้โหเบนชิลเวลครับ
โอ้โห
เซฟเชลซีไว้ได้ครับ Set play ของ ClubAmerica ครับ เปิดเข้ามา แล้วจังหวะนี้โอ้มงแล้วฮือจังหวะของ แม่เป็นเวก้าเลยครับ ที่เหมือนจะช่วยเกมรับ
กำลังจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะครับนัดแรกในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ได้ครับแล้วก็จบเกมครับ
เป็นเชลซีครับเอาชนะ ClubAmerica ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ เขาได้ประตูจากจุดโทษของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนาทีที่สามครับลูกโหม่งของมาร์กิวนาทียี่สิบเอ็ด แล้วก็ปิดท้ายจากจุดโทษอีกหนึ่งลูกของโนนี่มาดูเอเก้ครับเชลซีสาม ClubAmerica ศูนย์ครับ